สวัสดีครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับอยู่กับผมอาจารย์โน้ตนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องนะครับ ขั้นตอนนะครับในการเลือกซื้อกีตาร์ที่มีคุณภาพนะครับต้องบอกว่าเป็นกีตาร์โปร่งที่มีคุณภาพนะครับเราเลือกยังไงบ้างนะครับในคลิปนี้นะครับหัวข้อแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือเรื่องของการ เลือกกีตาร์นะครับที่ intonation ถูกต้องนะครับทำไมผมต้องพูดเรื่องนี้ก่อนนะครับคือกีตาร์เนี่ยในตลาดมันมีมากมายนะครับมันก็จะพบว่ากีตาร์บางยี่ห้อนะครับบางรุ่นอะไรพวกนี้นะครับ intonation มันจะไม่ดีนะครับคือกีตาร์เนี่ยพอ intonation ไม่ดีคือเขาเรียกว่ากีตาร์เพี้ยนนะครับมันสามารถปรับแต่งได้ไหมนะครับกีตาร์เพี้ยนมันสามารถปรับแต่งได้ครับแต่ว่ามันทำถ้าเพี้ยนนิดนึงมันพอได้นะครับแต่มันเพี้ยนเยอะเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถปรับแต่งมันเป็น เรื่องโครงสร้างของสเกลตัวกีตาร์นะครับก็นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะนะครับแนะนำวิธีการ เลือกกีตาร์นะครับเลือกกีตาร์เวลาท่านไปที่ร้านกีตาร์นะครับว่า เราจะเช็ค intonation ยังไงนะเราจะเช็คว่าเฮ้ยตัวนี้กีตาร์มันได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับนะเขาต้องพูดกันก่อนว่าintonation เนี่ยนะครับหมายความว่าเนี่ยเวลาถ้าเราเอาเครื่องตั้งสายมาวัดเนี่ยนะครับเรากดตึกตึกตึกทีละตัวเนี่ยนะครับ สมมติว่า พอเรากดโน้ตตัว F เนี่ยมันก็ต้อง F พอดี F sharp ก็เป็น F sharp พอดีตัว G ก็เป็น G sharp พอดีตามเครื่องตั้งสายแต่ว่ากีตาร์บางอันเนี่ยนะครับเมื่อกด G sharp เนี่ยมันเพี้ยนต่ำมา A เพี้ยนสูงบ้างอะไรพวกนี้อันนี้คือกีตาร์ที่ intonation ที่ค่อนข้างแย่นะมันอยู่ที่มาตรฐานการผลิตนะครับก็นะ สำหรับนะครับวิธีการเลือกกีตาร์นะครับ เบื้องต้นเลยเช็ค intonation ก่อนเลยนะครับกีตาร์ต้องไม่เพี้ยนก่อนนะครับเรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันที่หลังนะครับการเช็ค intonation แบบง่ายๆทำอย่างนี้ครับนะครับให้ท่านเล่น harmonic ช่องที่12นะครับ แล้วก็ กด โน้ตนะครับแบบเช่น harmonic ช่องที่12สาย1ปั๊บแล้วก็ดีดสาย1ช่อง12เช็คเป็นโน้ตตัวเดียวกันเปล่านะครับ ปกติต้องเป็นโน้ตตัวเดียวกัน ครับถ้าโน้ตมันเป็นโน้ตคนละตัวกันเนี่ยนะครับแสดงว่ากีตาร์ตัวนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นคนละตัวกันเนี่ยแสดงว่ามันเพี้ยนอย่างเช่นเราทำอย่างนี้ อีกตัวเป็นอย่างนี้ อย่างเงี้ยกีตาร์เพี้ยนท่านไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรยิ่งเพี้ยนเยอะเนี่ยมันจะไม่สามารถ ปรับแต่งตรง saddle ได้นะครับนะคือ มันสามารถปรับแต่งได้แต่ว่า มันปรับแต่งแค่นิดเดียวครับลูกค้ามันทำได้แค่นิดเดียวแต่ว่าถ้ามันเพี้ยนแบบอย่างเช่นแบบเล่น harmonic ตรงนี้ กีตาร์มาอย่างนี้เลย โอ้โหอย่างนี้แบบไม่ต้องปรับแต่งเลยครับมันปรับแต่งไม่ได้นะครับคือมันทำได้นิดเดียวมันทำแบบ ทำได้มันปรับ saddle มันทำได้แค่นิดเดียวมันทำได้ไม่เยอะนะครับนะครับนี่คือวิธีการเลือกกีตาร์โปร่งแบบเบื้องต้นนะครับตอนนี้ผมพูดถึงเรื่อง intonation ครับท่านมีหน้าที่ไปเช็ค harmonic ปั้ง นะครับแล้วก็ ให้เป็นโน้ตตัวเดียวกัน นะครับเราเช็คอย่างนี้ก่อนนะครับคือถ้ามันโน้ตมันเพี้ยนเยอะเนี่ยท่านไม่ต้องตัด choice นั้นทิ้งไปเพราะว่ากีตาร์มันไม่ได้มาตรฐานนะครับอันนี้ก็คือ point แรกนะครับที่ผมให้เป็น trick ในการ เลือกกีตาร์นะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าเนี่ยอันนี้จุดนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ผมว่าคลิปนี้นะครับน่าเป็นประโยชน์นะครับใคร รู้สึก นะครับ เห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับรบกวนนะครับฝากกดกระดิ่งไว้นะครับกดแชร์ไปให้เพื่อนๆนะครับที่เขาอยากจะ หาวิธีการเลือกกีตาร์นะครับนะเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปผมจะพูดถึง point ต่างๆในการเลือกกีตาร์นะครับโอเคในคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ